รู้ถามอะไรตอบได้ เมื่อกี้พูดอะไร
ครัวซอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เมื่อศิลปะเล่นคำต้องห้าม
แล้ววันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนมารู้จักสายศิลป์ฝรั่งเศสของเราในโรงเรียนเตรียมอุดมนะผ่านเกมนี้เลย
เกมอะไรคะ
เกมอะไรนะ
เกมอะไรคะ เมื่อศิลปะเล่นคำต้องห้าม
ใช่ครับ จะเป็นยังไงไปดูกฎกติกาแล้วก็ผู้เล่นกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
อาซานอาซาน
อันยอง
หนีห่าว
สวัสดีทุกท่าน
อ๋อมุงชู
เฮ้ย เมื่อกี้พูดอะไร
มุงชู ทำไมอันนี้เหรอ
Alors bonjour.
เออบงชู
ไปหมดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา สวัสดีภาษาอะไรได้บ้างไหนพูดสิ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเราถัดกัน
สบายดี
คนละคำ
สบายดี
สวัสดี อันยอง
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 โอ้ย
อันยอง
Guten Tag.
ภาษาอะไรวะ
You're not German อลมองอลมอง
อะไรมอง Hi Hello.
นะ
เสียชีวิตแล้ว จริง
Meanwhile.
Alors bonjour.
ขอทายว่าคำว่า
ไปให้ว่าแบบ
เป็นหนึ่งในภาษาที่มี
ที่มีในเตรียม
โดราพูดบ่อยมาก
มีในเตรียม
อาริคาโต
โอ้คุณคะอยากให้เล่าถึง Triam Udom หน่อยว่ามีทัศนียภาพเป็นยังไงบ้าง
เอ่ย
สวยงามมากเลย
จุดเด่นไฮไลท์ของเตรียมมีอะไรบ้าง
อ๋อ จุดเด่นก็
สถานที่ต่างๆที่เรียกว่า
สุดหล่อโดมทองไง
อะไรอีกอะไรอีก
ก็ ลานเทเล
ลานเทเลอะไรอีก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 
โรงใหญ่
โรงใหญ่อะไรอีกที่ไหนที่แบบน้องเข้ามาปุ๊บโอ้โหที่นี่คือโรงเรียน Triam Udom แน่นอน
จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
เอาให้ได้
เอาให้ได้เลย
ประตู
ประตู ก็จริง
ประตูเหตุผล
ขอบคุณนางสิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ไหนอีกนะคะ
ที่ไหนอ่ะ โอ้ชักนึกไม่ค่อยออกอะ
ที่ไหนที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรนะแบบเป็นลานกว้างๆ
อืม
แล้วก็มีคนไปทำกิจกรรมกันในลานนั้นที่ไหนบ้างนึกออกสักที่ไหม
ลาน ตึกศิลป์
ตึกลานตึก
ตึก
โอ
ศิล
ศิลป์
เคตึกศิลป์
ป์
อืม
ที่กว้างมาก space เยอะ
ที่ เอาที่ที่เขาไปซ้อมเชียร์กันด้วยที่ไหน
ใช่ โอ้
เออไม่ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ซะด้วย
<laughs> ใจเย็นๆค่อยๆนึก
เออ
เออ
จะไม่รู้ว่าเขาไหมเนี่ย
อือหือ
เขาเล่นบาสกันเล่นบาสกัน
ตึกเก้า
ตึกเก้า ครับเปลี่ยนคนไหมฮะ
อืม
อ๋อ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนทิมมี่ที่เรารู้จักกันมาคือแบบ
อืม อืม
อยู่แบบมี taste
นกแต้วแรวทองดำ
อืม
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพารากอนน่ะจะพาฉันไปซื้ออะไร
ครัวซอง
ไม่ใช่ขนมฉันไม่รับประทานโคซอง
เอากระเป๋าแพงๆเลยนะ
อ่าฮะ
Alexander McQueen
คุยดี
อืม
ดีมากดีมากดีมาก
เลิศ
เฮ้ย
เลย
วันนั้นพี่พี
ผ่านหมด
ว้าว
ทใส่กระเป๋าอะไร
ขอบคุณเขาหน่อยสิขอบคุณเขาหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะอื
ขอบคุณเขา
ม ขอบคุณค่ะ ว่ะ
เออ
เราเล่นน้ำล่ะเล่นน้ำ
เล่นน้ำไม่จำไม่ได้ว่ามีสระว่ายน้ำ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจเหรอ
มีสระครัวบู ครัวบู
เข้าตา
ค่ะ
ตอบค่ะ
อุ้ย
ลองเราคำที่ก็จะพูดบ่อย
อ่า กักกอด
นกแต้วแรวทอง
ครูบัว
สวัสดีค่ะวันนี้
อะไรอะไร
สวัสดีทำไม
อยู่ดีก็เปิดรายการ
โอ้โห
มาค่ะเราจะเปิดรายการเราถามกันว่าเรารู้จักกันได้ยังไง
อย่างกับออดิชั่นวาทศิลป์
เราเนี่ยพบกันในวันเพ็ญเดือนสี่
อ่า
อื
นะฮะเนื่องจากว่าวันเนี่ยเรียกว่าไปพบกันในวัดเพราะเราเป็นคนดี
ม อืม
นะฮะเราไปทำบุญแล้วเราก็พบกัน
ไม่ประโยคเมื่อกี้ใช่เหรอคะ
ใช่เหรอ
เนี่ยวันนี้
กล่าวความเท็จ
มองกันดีกว่าเนี่ย
ถาม
ว่ายังไง
เดี๋ยวมันจะต้องสอบซ้ำใช่ไหม
ว่า
ค่ะ
แล้วสอบอะไรหรือ onsite
นี่ว่าน่าจะสอบซ้ำ ออนไลน์ไหม
นี่จะน่า
onsite บางคนแบบอยู่ต่างจังหวัด
ว่าน่าจะสอบแบบ on base
อ๋อ
โอเค
ก่อนนอนเลย
เรียนออนไลน์สอบ
ค่ะ
on base ว่ะซ่าน
ใช่
ต้องอธิบายก่อนสอบซ้ำเนี่ยมันก็คือสอบกลางภาคใช่แต่ว่าโรงเรียนเราเรียกว่าซ้ำกับสอบกลางภาคก็คือ
ยังไง อือหือ
final
final
ชื่อเต็มของซัมนี่รู้ไหมคะ
รู้ถามอะไรตอบได้
อ่าชื่อเต็มของซัม
อย่างเช่น
ชื่อด้วยชื่อเต็มของซัม
ชื่อเต็มของซัมค่ะ
summary
อ่ะอันนี้ดีกว่า
อ่ะยังไง
เรียกว่ากลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีคำประจำกลุ่มมากมายที่คิดขึ้นมา เอง
Je suis belle.
เออ อย่างเช่นตัวอย่าง
Je suis célibataire.
อ้าว
ว้า
มันไม่ใช่คำประจำกลุ่มเลย
ว
เออ
คำประจำกลุ่มของเราอ่ะแบบว่า
อย่างเช่น
เช่น
ดักปัญหา
อ่า
วิชาประวัติอังกฤษเราก็เรียกว่าวิชา
ปวีวี
ประวีวี เธอมีสักคำมะ
เย่โช
ฉัน triple Q นะฉันพูดเลย อ่ะเธอ
MVP อ่ะ
แนะนำตัวสิ
นี่มันร้าย
เออ
สวัสดีค่ะดิฉันแบบชื่อนางสาวสุญญตาจินาค่ะ
สบะ
Bien. Merci.
ชอง
เข้าเถอะ
เกมเร็วไหมเกมเร็วไหม
มา
ฉันพูดอะไรภาษาไทยหรือไปเป็นฝรั่งเศส ล้างจาน
อุ้ยเพิ่งเรียนมานะคะ
โลเบ้ ไม่ใช่เนาะ
โอเค
โอเค
<laughs> ตกลง
กระเป๋ามีฉุกแม่เหงาดีนะ
เก่าอยู่
Agree
อ๋อให้บอกว่าฝรั่งเศส
คิดไม่ออกอะตกลงอะไรอ่ะจะไม่ได้
ติ๋ม แล้วเธออยู่อะไรนะเธออยู่ชมรมอะไรนะ
ภาคีสังคม
โว้ยปังปู
เธอไม่
ก็คือชมรมที่เรียกว่าคนก็เข้ามารวมตัวกันแล้วก็ทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมก็จะเป็นแบบว่าคิดเองอะไรพวกนี้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมใดๆ
อือหือ อืม อือหือ
จะเข้าชมรมนี้ต้องทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะและตอนนี้เราอยู่กับรายการถ้าเด็กศิลป์ฝรั่งเศสเล่นเกมคำ
โอเค
ใช่ค่ะ
ต้องห้าม
ไม่ใช่เราเล่นกันแล้วไม่ได้
ไม่
อ่ะ
แนะนำตัวสิ
เปิด
ดิฉันนางสาวเจตาเรียนนำตัวไปหลายรอบแล้วนะคะคุณติ๋ม
สบะ
ไม่คุยกับเรา
Bien merci et vous?
เบียงกว่านั้นอีก
เบี้ยงเบียง
ว่าฉันน่าจะรู้ว่าของฉันคืออะไร
อ่ะฉันก็ฉันน่าจะรู้ของฉันคืออะไรเหมือนกัน
ฉันแน่ใจเหรอ
ฉันแน่ใจ
ไม่แน่ใจ
พูดคำนั้นออกมาสิ ฉันจะบอกว่าใช่หรือเปล่า
ฉันไม่พูด
เธอพูด
ฉันไม่พูด
พูดอีกทีพูดอีกที
เธอลองพูดออกมาฉันจะบอกว่าใช่หรือเปล่า
บอนนุยเย่
อ่ะเธอลองพูดของเธอก่อนฉันถึงบอก
ได้นกแต้วแล้วท้องดำ
โอเคนกก็ฟ้าหญิงสิริพร
ออดิชั่น ใช่ไหมตอบค่ะ
บง
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
ก็คือพวกเราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่
ประกอบไปด้วย
คุณย่าของตระกูลนะคะพิมพ์ชนกจาตุกรณยกิจ
เพื่อนของคุณย่านานาตานาพริพรี
ดิฉันนะคะเป็นคุณแม่นะคะชิชนกจตุกรณกิจนะคะแล้วก็อันนี้คือลูกชายสุดที่รักของดิฉันนะคะชื่ออะไรไหนแนะนำตัวสิลูก
ครับ นภัสสรจาตุกรณยกิจครับผมอือฮึ
โอเล่เลย นี่ก็คือศึกสายเลือดนะคะ
ใช
ใช่
อ่ะคุยกันถึงมันอันนี้อันสุดท้ายแล้วเนาะคุยกันถึงก็คีย์เลยที่เราจะมาเล่นกันดีกว่าก็คือเราเนี่ยจะมานำเสนอสายของเรา ก็คือสายศิลป์ฝรั่งเศส
ใช่
ซึ่งประเทศฝรั่งเศสก็เป็นประเทศที่เรียกว่ามีเสน่ห์
จริง
ใช่
สุดๆ
ใช่
คิด
สุด
เนียง
พูดถึงฝรั่งเศสคิดถึงอะไร
ผู้ชาย
อ่ะ
ขอโทษค่ะ
อ่ะเธอคิดถึงอะไร
คิดถึงครัวซองค่ะ
อ่ะแล้วเธอคิดถึงอะไร
ๆอืมคิดถึงอะไรดีอะ คิดถึงแฟชั่น
อ่า
เนาะ
อ่ะเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
โอเค
เวลากลับบ้านเดินยังไงเล่าให้น้องๆฟังซิว่าถ้าเกิดว่าเขามา BTS เขาเดินอะไรบ้าง
ผ่านทางไหนบ้าง
อืมเวลากลับบ้านใช่ไหมเราก็จะเดินจากโรงเรียนไปไม่รู้ประตูไหนก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็จะเดินออกไปเดี๋ยวทางขวา แล้วก็เดินตรงไปเลยเดินตรงตามทางไปใช่
อ่า ผ่านอะไรบ้างผ่านอะไรบ้าง
ผ่านมีถนนใช่คือแบบ
อืม ถนนมันอยู่ทุกที่อะค่ะระบุให้หน่อยระบุให้หน่อยว่าผ่าน
ใช่ถนนมันอยู่ทุกที่จริง
ถนนอะไรคะถนนอะไรลูก
ตรงไหนบ้างอืม
จะเอาตายเลยนะคะคุณย่า
ๆอืมถนนเหรอถนนคือแบบอันนี้ไม่เก่งเรื่องทางก็แบบให้เพื่อนนำทางให้เนาะอ้อมแบบพาเราไปตลอดทุกวันเลยคือแบบ
เอาตาย อ่า
บอกได้ไหมคือถนนอะไรอ่ะ
ถนนหน้าโรงเรียนเนี้ย
พญาไท
พญาไทแล้วผ่านอะไรบ้างโรงเรียนเราใกล้อะไรบ้าง
อ่าใช่ใช่ใช่ สยาม
สยามอะไร
อย่างไรอ่ะ
มีไหน
สยามซิว่าอะไร
มีตั้งกี่สยาม
สยามมีหลายที่มากมีสยาม
ใช่ใช่
สยามพารากอนสยาม
อะไรบ้างเป๊ะ
มีอะไรเราไปเดินไหนมาบ้าง
อ่า
ใช่ค่ะเปียเลยเราเดิน
แล้วไปไหนมาบ้างล่ะ
โอเคเราไปไหนมา
อย่าวีนสิ
อ๋อครับ
ไหนวันนั้น
เซ็นเตอร์พอยต์
เซ็นเตอร์อา
ใช่เวลาเราเจอกันเราจะเจอกันที่เซ็นเตอร์พอยต์
อ่า
ตายเลยนะ
มีสยามสแควร์
ปกติกินข้าวที่ไหน
หลังจากที่เราเปิดเทอมมาได้ประมาณ2 สัปดาห์เนี่ยก็คือเพิ่งมากินไป2ที่ก็คือโรงใหญ่กับโรงโดมทอง
อ่ะพูดถึงคำทักทายในภาษาฝรั่งเศสดีกว่า
อะไร ซาลี
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ซาลี
แล้วไงต่อสรุปนี่คือใช้กับเพื่อน
ใช
ใช
เนาะมีอะ
่
่
ไรอีก
กุ๊กกู
กุ๊กกูนี่คือใช้กับเพื่อนสนิทเลย
มีบอชออีกอันหนึ่ง
บอชอ
ฮะ
ใช้กับใคร
ใช้กับคนทั่วไปเลยแบบเจอหน้าก็
อ่าใช่ใช่ตั้งแต่ฟ้าสว่าง
บอชอ บอชอยค่ะ
ตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดเลย
ค่ะ
แล้วหลังมืดก็คือใช้อะไร
มีบอซอ
อ่า
วอซอนี่ลองพูดสิคะลองพูด
ไม่พูดดีก
แล้วโห
วงชูวงชู
ว่า Hi I'm foreigner I'm not ฝรั่งเศส I'm not French
แม่คะ หลังจากเราเรียนภาษาฝรั่งเศสมาเราต้องพูดเราต้องเอ้ยออกเสียง
ทุกคนอย่าเพิ่งชมค่ะ
นูนูอบินูอบินูอบิอู นูบิเออะไร เดี๋ยวจูไอเฟน
เดี๋ยวไม่ได้
แล้วหอที่อยู่ที่ฝรั่งเศสจะเราชื่ออะไรเนาะ
โอ๊ยไม่รู้เหมือนกันเลยอะ
แล้ววังที่อยู่ที่ฝรั่งเศสชื่ออะไร
แวร์ซายเหรอ
อืมแล้วนกอะไรที่เป็นสัตว์สงวนของประเทศไทย
นกเขา
มนกแต้วเร็วนกดาว
นกเงือกเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ เวลาเจ็บคอเรา
สเต็ปซิล
ทำอะไรเวลาเจ็บคอเราอันนี้คือทำอะไร
ค่ะ
กลัวคอกลัวคอเราจะได้ออกเสียงตัวแอคชัด
อ๋
เช่นคำ
ใช่
อ
ว่า
ใช่ใช่ เช่นคำว่าบงชู
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะ
โอเคโอเค ตาติ่มบ้าง
ยังไม่มีใครแอคแท็กเลยฉันเลย
ฉันพยายามจะ
นี่ไง
attack เธอแล้วฉันมีโล่
ฉันก็พยายามอยู่ ไหนรีวิวหน่อยว่าอยู่ Triam Udom มาเนี่ย เป็นไงบ้างไหนเล่าชีวิตประจำวันหน่อยตั้งแต่เดินเข้า
กว้างไป
ก็คือว่าเนี่ยเป็นกช นี่ก็เลยอู้เป็นนกนี่เป็นกชนี่ก็เลยจะอยู่ทำงานอยู่โรงเรียนบ่อยแล้วก็
อื
จะอยู่แบบทำงานกิจกรรมที่โรงเรียนเยอะ
ม
เล่นกันเพื่อนตลอด
ไปก่อนว่า
มา
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเมื่อเด็กศิลปะเล่นคำต้องห้ามนะคะ ก็หวังว่าทุกคนน้องๆทุกคนที่มาดูคลิป Open House คลิปนี้นะคะ ก็จะสนุกไปกับพวกเราทั้ง 9 คนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าต้องการที่จะเข้ามาในโรงเรียน Triam Udomศึกษา แต่ยังไม่รู้ว่าแบบสายการเรียนอะไรดีเนี่ย ก็ฝากศิลป์ฝรั่งเศสของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เย้
สวัสดีค่ะ ว่าที่ TU85 จีน TU84 ค่ะ
สวัสดีครับทิมมี่นะครับ
สวัสดีค่ะเต้าหู้นะคะ
สวัสดีค่ะ เพลงนะคะ
วันสอบเข้า Triam Udom ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
เราขอเป็นกำลังใจให้ว่าที่ TU85 ทุกคนนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวสอบเพื่อจะเข้ามาในรั้ว Triam Udom แห่งนี้ค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังเหนื่อยและท้อมาก แต่ว่าทุกๆความพยายามของเราจะต้องส่งผลสำเร็จแน่นอนนะคะ ถ้าเราพยายามต่อไปแล้วสู้ต่อไปเราจะทำได้แน่นอนนะคะ
เพราะฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ
เราก็ขอให้ทุกคนทำอย่างเต็มที่ที่สุด
มันต้องมีสักวันที่เป็นของเรา แล้วเราก็ขอให้วันสอบที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะ เป็นวันที่ดีของทุกคนเลย
ขอให้ความพยายามของพวกเราทุกๆคนเนี่ยนำไปสู่ความสำเร็จเนาะ
ติวตรงทุกจุดที่ออกข้อสอบนะครับ อ่านอะไรมาก็จำได้ครับ
ส่วนอะไรที่ทำไม่ได้เนี่ยก็ขอให้มั่วถูกนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดเหนื่อยหรือว่ายังไงก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ
พักได้แต่ว่านึกถึงเป้าหมายเราไว้นะ
เจอกันในรั้วสีชมพู เจอกันในรั้ว Triam Udom ครับ
สัญญาเลยว่าวันที่ประกาศผลสอบอะถ้ามีชื่อเราอยู่อะมันจะเป็นวันที่เรารู้สึกดีใจที่สุดเลย สู้ๆ
ขอให้มีข่าวดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ โชคดีค่ะ สู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
สู้ๆนะ
สู้ๆนะคะทุกคน
ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย